สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับปลาอีกแล้วนะคะ วันนี้ยังคงอยู่ในสวนเช่นเคยค่ะ นี่ก็คือตะไคร้นั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ตะไคร้ทำกับข้าวนะคะ อันนี้เป็นตะไคร้หอมค่ะ ตะไคร้หอม หลายๆท่านก็คงจะรู้คุณสมบัติอยู่แล้วนะคะ เยอะแยะมากมาย แต่วันนี้ปาจะเอาตะไคร้หอมมาใช้ไล่ยุงนะคะ ค่ะเดี๋ยวแงะตะไคร้ออกก่อนค่ะ แล้วจะทำให้ดูว่าตะไคร้หอมช่วยไล่ยุงได้ยังไง ค่ะปาก็ขุด แงะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัด ทำลอกใบที่มันแห้งๆที่เสียๆออกนะคะ แล้วก็ตัดใบออกนะคะ ก็เดี๋ยว ตอนนี้ก็คือจะใช้แค่3ต้นนะคะ ส่วน2ต้นนี้เราเก็บตรงนี้ไว้นะคะ ที่มันมีรากเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปปลูกใหม่ค่ะ ค่ะ ก็พอ เราก็นำมาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ หั่นเป็นท่อนแบบนี้เนาะ แล้วก็ บุบให้กลิ่นบุบท่อนนะคะ เขาเรียกอะไร บุบเหรอ ทุบให้มันแตกๆอะค่ะ กลิ่นจะได้ออกนะคะ นี่นะคะก็ทุบเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้แตกแบบนี้นะคะ กลิ่นเขาก็ออกมาตอนนี้คือกลิ่นตะไคร้หอมหอมมากเลยนะคะ แล้วปลามีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวช่วยในการไล่ยุงช่วยกันเสริมเพิ่มพลังเข้าไปนะคะ นอกจากตะไคร้หอมแล้วที่มีคุณสมบัติที่กลิ่นที่ยุงเขาไม่ชอบใช่ไหมคะ ก็อีกอย่างนึงก็คือการบูรนั่นเองนะคะ นี่ก็คือ การบูรนะคะ เขาจะเป็นผลึกสีขาวแบบนี้นะคะ ก็เอาวางไว้ด้วยกันค่ะ ถ้วยละก้อนก็พอนะคะ การบูรเนี่ยต้องเวลาซื้อมาเนี่ยต้อง ปิดมัดถุงให้มิดชิดนะคะ เพราะว่าเขาระเหยเร็วมากๆเลยนะคะ อันนี้ปาก็ซื้อมา ถุงนึงเนี่ย1 กิโลกรัมนะคะ ซื้อมาตั้งนานนานแล้ว ก็มัดปากถุงไว้ให้แน่นๆ แล้วก็ เก็บไว้ในที่มิดชิดนะคะ ไม่ให้โดนแสงแดดนะคะ ก็จะเก็บได้นานค่ะ ก็เท่านี้เองนะคะ วิธีการของปลาก็ช่วยได้พอสมควรเลยนะ มันแค่ไล่ยุงนะคะ ก็ปลาจะไปวางตามมุมบ้านที่เป็นมุมมืด หรือตรงประตูบ้านเราที่เราจะเปิดเข้าเปิดออกบ้านนะคะ ปลาจะไปวางในที่แบบนั้นนะคะ วันนี้ทำสองถ้วย ก็จะไปวางไว้ประตูหลัง1ถ้วยนะคะ แล้วก็ประตูหน้าที่เราเข้าออกประจำนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือประตูหลังบ้านใช่ไหมคะ ก็จะมาวางไว้ตรงมุมประตูอย่างนี้เลย แล้วก็วางให้มันหลบๆเท้าเรานิดนึงนะคะ จะได้ไม่เดินแตะ ไม่เดินเตะ ไม่เดินชนนะคะ นี่นะคะ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ วิธีการ ไล่ยุงแบบไม่ใช้สารเคมีนะคะ ค่ะ มีอีกหนึ่งทริคค่ะ ถ้าใครที่อยากให้กลิ่นหอมยิ่งกว่านี้นะคะ วางในห้องนอนห้องน้ำก็ช่วยดับกลิ่นได้ด้วยนะคะ ใส่ ถ้าใครมี ใบเตยหอมนะคะ ตัดเตยหอมมา แล้วก็ เอามาตัดซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็วางโรยลงไปนะคะ หอมมากเลยนะคะ จะเป็นกลิ่นผสมของตะไคร้หอมการบูรแล้วก็เตยหอม หอมมากจะไม่หอมฉุนเฉียวนะคะ หอมแบบนุ่มนวลนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ลองทำกันดูเนาะ อย่างน้อยก็ปลอดภัยนะคะ ใช้ในบ้านนะ ค่ะ ก็วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ แล้วก็จะพาไป ชมวิธีการ ชำปักชำตะไคร้ด้วยนะคะ ตะไคร้หอมเนี่ยค่ะ ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ